สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เรากำลังจะไปต่อภาษีรถนะครับ เราจะไปขนส่งกันครับ ไปต่อภาษีรถแบบเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ตามกันไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ จะถึง สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ตรงซ้ายมือเราเนี่ยครับ เลี้ยวเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ เราจะไม่ได้ลงจากรถนะครับ เราจะขับรถแล้วก็ยื่นเอกสารตรงข้างหน้าป้อมเรานี่เลยครับ ด้านซ้ายมือเราก็คือสำนักงานขนส่งนะครับ เราสามารถไป ต่อทะเบียนข้างในนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะ ต่อแบบ เลื่อนล้อต่อภาษีครับ เอกสารก็นี่ครับตามนี้ครับ เงิน พร้อม เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ตอนนี้เราก็ยื่นเอกสารแล้ว แป๊บเดียวครับไม่ถึง3 นาทีครับเสร็จ นี่ครับ เราก็เดินทางต่อเลยครับ เสร็จแล้วครับไปกันต่อเลย ก็ขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ติดตาม เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระทืบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย